สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบุษราอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนคำมาตราเกยนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คุณครูมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูนะคะว่าภาพทั้ง4ภาพนี้ มีภาพใดที่ไม่เข้ากลุ่มนะคะ เด็กๆบอกได้ไหมคะ คำตอบคือ ภาพของหอยนั่นเองนะคะ หอยจะไม่เข้ากลุ่มกับภาพสัตว์อีก3ชนิดนะคะ เนื่องจาก หอยเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ส่วนสัตว์อีก3ชนิดนั้น อาศัยอยู่บนบกนะคะ เด็กๆ ภาพต่อไปนะคะ เด็กๆมีสัตว์อยู่4ชนิดนะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูนะคะว่าสัตว์ชนิดใดไม่เข้ากลุ่ม คำตอบคือม้าลายนะคะ ม้าลายจะแตกต่างจากสัตว์อีก3ชนิด เนื่องจากว่าม้าลายเป็นสัตว์ที่มี4ขา ส่วนสัตว์อีก3ชนิด เป็นสัตว์ที่มี2ขานะคะ ทีนี้ภาพต่อไป มีคนอยู่4คน ภาพไหนที่ไม่เข้ากลุ่มนะคะ คำตอบคือ ภาพผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะแตกต่างกับภาพอีก3ภาพที่เหลือคือ3ภาพที่เหลือเป็น ภาพของผู้หญิงนะคะ เด็กๆ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ภาพทั้ง3ภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ทายกันนะคะ ที่เป็นคำตอบนะคะ ก็มีภาพของหอย ม้าลาย และผู้ชายนะคะ เด็กๆลองสังเกตคำทั้ง3คำนี้นะคะ คำว่าหอย ม้าลาย และผู้ชาย มีอะไรที่เหมือนกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเด็กๆ มียอยักษ์อยู่ด้านหลังของคำ หรือพยางค์นะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะว่าพยัญชนะที่อยู่ด้านหลัง ของคำหรือพยางค์เราเรียกว่าตัวสะกดนะคะ ในวันนี้ พยัญชนะที่อยู่ด้านหลังของคำหรือพยางค์ ก็คือตัวยอยักษ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ คุณครูจะมาสอน คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เราเรียกคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเนี้ยว่าคำมาตราเกย หรือแม่เกยนะคะเด็กๆ ย้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เราเรียกว่าคำมาตราเกย หรือแม่เกยนะคะเด็กๆ ค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้จักคำมาตราเกยไปแล้ว เด็กๆลองตอบคุณครูนะคะว่า แกะตัวไหนบ้าง ที่มีคำมาตราเกยอยู่บนตัวนะคะ คำมาตราเกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆ ยอยักษ์เป็นตัวสะกด ดังนั้นยอยักษ์ต้องอยู่ด้านหลังสุดของคำหรือพยางค์นะคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆตอบคุณครูได้ยังคะว่าแกะตัวไหนที่เป็นคำมาตราเกย เรามาดูกันนะคะ มีตัวไหนบ้าง ตัวที่3มีตัวไหนอีกไหม ตัวที่2ตัวที่4ก็ใช่ มีอีกไหมนะ ตัวที่5ก็เป็นคำมาตราเกย มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะเด็กๆ คำมาตราเกย มีอยู่4คำนะคะ ก็คือคำที่2คือคำว่าเตย ตอเอยอเตย คำที่3คือคำว่าขาย ขออายอขาย คำที่4คำว่าคุย คออุยอคุย คำที่5คำว่าคอย คออยอคอยนะคะเด็กๆ ส่วนคำที่1คือคำว่าดิน ดออินอดิน ตัวนี้ไม่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนคำที่6คำว่ายืม ยออือมอยืม คำนี้ยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้นไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เรามาฝึกสะกดคำมาตราเกยกันนะคะเด็กๆ คอ อายอ คาย ยอ อา ยอ ยาย คาย ยาย ลอ อ ยอ ลอย ลอ อุ ยอ ลุย ลอย ลุย ดอ โอ ยอ โดย รอ โอ ยอ โรย โดย โรย คอ เอ ยอ เคย ดอ เอือ ยอ เดือย เคย เดือย ตอ อา ตา ยอ อา ยอ ยาย ตายาย ผอ อู ผู ไม้โท ผู้ ชอ อายอ ชาย ผู้ชาย ตายาย ผู้ชาย มออา มา ไม้โท ม้า ลออายอ ลาย ม้าลาย มอไอไม ไม้เอก ไม่ คอ อุ ยอ คุย ไม่คุย ม้าลาย ไม่คุย หอ อยอ หอย ลออายอ ลาย หอยลาย พออายอ พาย รอเอือ เรือ พายเรือ หอยลาย พายเรือ วอ โอ ยอ โวย วอ อายอ วาย โวยวาย รอ อ รอ คอ อยอ คอย รอคอย โวยวาย รอคอย รอ อางอ ราง ไม้เอก ร่าง กอ อายอกาย ร่างกาย ขอ อายอ ขาย ขอ อ งอ ของ ขายของ ร่างกาย ขายของ เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ฝึกสะกดคำมาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ โดยให้เด็กๆ ฝึกสะกดคำตามภาพนะคะ ภาพที่ 1 เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพรอยเท้านั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ลองสะกดคำว่ารอยเท้านะคะ เริ่มเลยนะคะ รอ อ ยอ รอย ทอ เอา สระเอามีเออยู่หน้านะคะ แล้วก็สระอาอยู่ข้างหลัง ทอเอาเทา ไม้โทเท้า รอยเท้า ต่อไปเป็นภาพที่สองนะคะ เป็นภาพหอยลายนะคะ เด็กๆลองสะกดคำว่าหอยลายนะคะ หอ อ ยอ หอย ลอ อา ยอ ลาย หอยลาย ต่อไปนะคะเป็นภาพที่สามภาพม้าลายนั่นเองนะคะ เด็กๆสะกดคำว่าม้าลายค่ะ ม อามา ไม้โทม้า ลอ อา ยอ ลาย ม้าลาย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกไหมคะกับการเรียน คุณครูมีงานให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคัดคำมาตราเกยเหล่านี้นะคะ ลงในสมุดนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะ เวลาขีดเส้นให้ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ เมื่ออ่านคล่องแล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ขณะที่เด็กๆอ่าน ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ